ลูกคุณน่ะรังแกลูกฉันทุกครั้งเลย
ผมว่าคุณไปดูแลลูกคุณให้ดีๆดีกว่าก่อนที่จะว่าลูกคนอื่นเขาอะ
ทำไม
ผู้ชายเฮงซวย
ผู้หญิงงี่เง่า
หยวนหยวนน่ะฐานะคนเคยมั่วปากกัน
ไม่ได้แต่ต้องการพ่อ
แต่ผมต้องการนี่
ความเป็นแม่มันไม่ได้สิ้นสุดแค่ตอนคลอดลูกเสร็จนะคุณ
แน่ใจนะคะว่าแค่เรื่องลูก ไม่ได้คิดจะจ้องจับหัวชาวบ้าน
ถ้าคุณเลือกฉันมากกว่าลูก ฉันคงจะเสียใจ
ที่ตรงนี้ คือที่ของเธอกับฉัน อยู่ด้วยกัน
จะไปหาอะไรมาจับซะหน่อย อย่างเช่นค้อนปอนหรือว่าไม้หน้าสามอะไรอย่างเงี้ย
เอามาทำอะไร
จะมาตีหัวเกรียนตัวพ่อให้แตก
ไม่เชื่อก็คอยดู เดี๋ยวจะหาว่าเฮียกังกลัว ไม่เตือน
ที่ตรงนี้จะไม่มีคำว่าเหงา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่วันหยุดแบบนี้กับรายการเปิดกองวิก3นะฮะวันนี้อยู่กับผมบีมสรัญยูนะฮะแทนพี่กะละแมหายไปไหนไม่ทราบเหมือนกันแต่วันนี้ครับเราจะมาบุกกองละครเพื่อครอบครัวอย่างลิขิตเสน่หานะฮะเรียกว่าดูได้ทางช่อง3เนี่ยทำละครเพื่อครอบครัวอยู่แล้วนะครับและวันนี้เราจะมาพูดคุยกับสองพระนางที่เรียกว่าซุปเปอร์สตาร์จริงๆคุณผู้ชมครับและเป็นเกียรติที่ได้มาสัมภาษณ์มากๆฮะต้องสวัสดีพี่ก้องก่อนนะครับสวัสดีครับพี่มาช่าด้วยสวัสดีครับทั้งสองท่านนะฮะวันนี้มาพูดคุยอย่างอบอุ่นและ exclusive มากๆเลยนะครับพี่ก้องห่างหายหน้าจอช่อง3ไปนานเหมือนกันนะครับหายไปนานแค่ไหนครับ
น่าจะสักปีนึงได้มั้งครับปีกว่าๆ
ปีกว่าๆนะครับแล้วเรื่องนี้
ไปอยู่ในหนังไปอยู่ในนู่นนี่นั่น
ใช่ผมก็ติดตามอยู่ตลอดนะฮะเรื่องนี้เล่นเป็นใครครับ
เรื่องนี้เล่นเป็นณนนท์ครับก็จะเป็นเจ้าของบริษัท Organize แล้วก็ character ก็จะเป็นคนที่รักครอบครัว รักลูกแต่ว่า ครอบครัวก็แตกร้าว ครับ
นะฮะพี่ชานี่เรียกว่า พี่ก้องก็หายนานแล้วหายนานกว่าอีกนะฮะเรื่องนี้รับบทเป็นอะไรครับ
เอาหายนานมากเลยเหรอจริงๆก็ไม่นานนะ
ไม่นานมากนะฮะ
ประมาณสัก4 ปี 5 ปีค่ะเพราะว่าเรื่องสุดท้ายก็ของช่อง3นี่แหละค่ะ แต่ว่าช่วงนั้นพอหลังจากเล่นเรื่องสุดท้ายนั้นไปแล้วก็เจ๊ดันฉันรักเธอมั้งคะตอนนั้นแล้วก็ ชาก็ไปทำเพลงเยอะไปหนักทางด้านเพลงแล้วก็ภาพยนตร์เหมือนพี่ก้องอะค่ะ ก็ไปทางภาพยนตร์ไปเล่นทางภาพยนตร์ซะเยอะ แล้วก็เลยรู้สึกว่าพอพี่คิงโทรมาคุยกันก็เลยรู้สึกว่าได้เล่นกับพี่ก้องด้วย ก็เลยอยากกลับมาเล่นละครอีกสักทีหนึ่งเพราะว่าไม่ได้เล่นมาพักหนึ่งแล้วค่ะ
ครับ
บทก็ไม่ค่อยต่างจากพี่ก้องเท่าไหร่แต่เป็นคนที่รักครอบครัวแต่ว่าเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างจะเอาจริงเอาจัง เพราะว่าในครอบครัวเนี่ยเหมือนกับว่า เป็นครอบครัวฝ่ายหญิงนี่เขาเป็นครอบครัวฝ่ายชาย
ใช่ใช่ครับ
ฝ่ายชายไม่ต้องน่าห่วงใช่ไหมคะแต่ฝ่ายหญิงเนี่ยเหมือนกับว่าไม่มีผู้ชายดูแล ก็
อ๋อ
จะเลยเป็น character ที่ค่อนข้างจะเรียกว่า เหมือนผู้ชายที่สุดในบ้านอ่ะ
อืม
คือมีอะไรปกป้องน้องปกป้องแม่ปกป้องลูกอะไรอย่างเงี้ยหมดทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ดูแข็งแรงแล้วก็อบอุ่นด้วย
แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นคนรักครอบครัวดูแลครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
ครับอย่างณนนท์นะฮะพี่ก้องครับมีความยากเห็นบอกเรื่องนี้ยากตรงที่เราต้องแอ๊บแบ๊วกระชากวัยมาเป็นวัยรุ่นหรือเปล่าฮะ
แอป
<laughs> ไม่ต้องแอ๊บอะครับจริงๆในเรื่องนี้เราก็เล่นเป็นผู้ใหญ่อย่างนี้แหละเพราะว่ามีครอบครัวแล้ว
มีแอปด้วยเหรอ อือฮึ
ลูกก็5-6 ขวบแล้วครับก็เล่นไปตามธรรมชาติเล่นไปตามวัยรุ่นนะฮะ
ครับ
คือพี่ก้องกับชาเนี่ยต้องทำงานด้วยกัน
ครับ
แล้วก็พี่ก้องก็เขาก็จะมีลูกสาวนี่เขาก็จะแบบบู๊มาก character แบบว่า
เหมือนทอมทอมอย่างเงี้ยนะ
รังแก แบบแต่ว่าผมยาวถักเปียอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าซนมากอ่ะ ชาก็จะมีลูกชายแต่ลูกชายชาก็จะน่ารักมากแล้วคือ ลูกเขาก็จะชอบมารังแกลูกเราอะไรเงี้ย
อ้าวฮะ
เราก็เลยจะชอบไปด่าเขาก็คือทะเลาะกันตลอดเวลาแล้วงานก็ต้องมาทำงานร่วมกัน
โอ้โห
เพราะว่าชาจะเป็นคนจัดดอกไม้เขาทำ organize เนี่ยชาก็ต้องจัดดอกไม้จัดต้นไม้จัดอะไรคือดูแลพวกในงานให้ก็จะแบบกัดกันตลอดเวลาคือเหมือนลูกก็กัดกันพ่อแม่ก็กัดกัน <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
เป็นสองสามคู่เลยก็ว่า
ประมาณ
ใช่
ได้นะครับนะฮะคือลูกเขี่ยให้ชงให้นะฮะ
ประมาณอย่างนั้นค่ะ อะไรอย่างเงี้ยใช่
พ่อแม่ก็เตะเอาเอง
อ่า
ใช่ใช่
แล้วเรื่องนี้เล่นกับเด็กๆเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีครับ โชคดีตรงที่ว่าเด็กทั้งสองคนนั้นเขาทำงานได้ดีมาก คือไม่มีงองแงไม่มีลืมบทไม่มีอะไรอย่างเงี้ยก็ถือได้ว่าเป็นโชคดีของเราแล้วก็ทีมงานทุกคนที่เขาทำงานได้อย่างดีไม่มีปัญหา
อืม อือฮึ ใช่
ครับ
ครับ
อันนี้เรื่องจริงเลยค่ะเพราะว่าบทเขาค่อนข้างจะเยอะมากพอสมควรทีเดียวถ้าเกิดว่าน้องทั้งสองคนเขาแบบ เขาเล็กมากอะนะคะถ้าเขาไม่มีความอดทนหรือว่าเขางองแงหรือเขาง่วงนอนหรือเขาอะไรเล่นไม่ได้เนี่ยยังเคยคุยกับพี่ก้องบอกพี่ก้องโหเราคงต้องแย่มากเลยเพราะว่า เราเล่นกับเขาเนี่ยเราเล่นเยอะมากด้วยค่ะแต่ว่าสองคนนี้เก่งเลย
หวนรำลึกถึงตอนเลี้ยงลูกชายไหมครับ
ก็รู้สึกเคยแบบรู้สึกก็เคยรู้สึกผ่านๆความรู้สึกนี้แวบหนึ่งเหมือนกันยังเคยบอกกับพี่ก้องบอกว่าพี่ก้องจริงๆอยากสตาร์ฟเด็กเอาไว้เท่านี้เหมือนกันเนาะถ้าเราสตาร์ฟเขาไว้ได้มันกำลังน่ารักพอดีเลยอ่ะคือไม่เล็กจนเกินไปแล้วก็ไม่โตจนเกินไป แล้วก็แบบพูดรู้เรื่องแล้วอ่ะ
ครับ
บอกให้ทำอะไรก็ทำได้อะไรเงี้ยแล้วรู้สึกเหมือนกับว่าเคยมองเขาแล้วก็แบบบอกพี่ก้องบอกว่าอยากสตาร์ฟแบบเอาไว้เท่านี้เพราะเราเคยผ่านความรู้สึกอย่างนี้มาแล้ว
โดยรวมแล้วทุกคนทำงานอย่างมืออาชีพนะครับไม่มีใครทำให้ใครต้องหนักใจ
ครับ
โดยทีมงานก็มืออาชีพอยู่แล้วแล้วนักแสดงทุกคนที่เข้ามาร่วมงานกันทุกคนก็แบบว่า มืออาชีพแล้วก็ทำงานกันได้อย่าง สานต่อกันได้อย่างดีไม่ได้มีความหนักใจว่า คนนั้นเล่นไม่ได้คนนั้นไม่ดีอะไรเงี้ยทุกคนก็ทำงานกันได้อย่างดีก็ทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่นนะครับ
ครับ
หนักใจในคงเหมือนพี่ก้องไม่มีอะค่ะเพราะว่าทุกคน professional กันดีนะคะแล้วก็ไม่มีใครมีปัญหาอะไรเราถือทุกคนใครมีปัญหาอะไรกันก็ช่วยกันนะคะเพราะว่าเราทำเป็นทีมเวิร์ก แต่ถ้ามีประทับใจส่วนใหญ่ตัวชาเองชาจะชอบเวลาที่ชาเล่นอะไรกับพี่ก้องที่มันแบบ อย่างซีนที่พี่ก้องเตะเก้าอี้ชาแล้วชาก็ต้องล้มคว่ำไปแบบ คือช่วงที่กำลังเถียงกันเป็นช่วงที่ชารู้สึกสนุกอะหรือไม่บางทีแบบกำลังช่วยกันทำงานกับพี่ก้องแล้วแบบลูกแล้วลูกก็มาแบบว่ากำลังจะได้งานใหญ่ๆลูกก็มาแบบปวดฉี่แม่แล้วคนอีกคนก็เอากระดาษมาหิ้วข้าวอะไรคือเราสองคนก็แบบพยายามจะช่วยแก้ปัญหาอะไรแล้วบางทีก็แบบคือมันเป็นอะไรที่มันตลกตลกอะไรเงี้ยแต่ชาจะมีความรู้สึกว่าเออช่วงเวลาตรงนั้นเวลาเล่นแล้วมันจะขำด้วยอ่ะคือเล่นเองก็ขำเองด้วยอะค่ะ
ครับ พี่ก้องมีอะไรพอจะเมาส์พี่ชาไหมฮะมีวีรกรรมอะไรของพี่ชาที่ทำให้พี่ก้องแบบว่านึกถึงแล้วก็ยิ้มได้ทุกครั้ง
คุณมาช่าเนี่ยนะครับเขาซ้อมเป็นคนซ้อมจริงเอาจริงเอาจังมากนะครับ
นึกแล้วเชียวว่าจะต้อง
ซ้อมจริงจังมาก
ยังไงฮะยังไงฮะ
นึกแล้วเชียวต้องเมาเรื่องนี้
<laughs> มีอยู่ฉากหนึ่งในฉากเนี่ยเขาจะต้องเหมือนกับว่า ทะเลาะกันอยู่ แล้วณนนท์พูดมากเขาก็จะต้องเหยียบเท้า
เหยียบเท้า
เอาส้นสูงเหยียบกระทืบเท้าปึ๊กให้ณนนท์ก็โอ๊ยเจ็บอะไรเงี้ยอย่าพูดมากนะอะไรเงี้ย
โอ้โหลงเลยนะ อ่าฮะ
เราก็ซ้อมอยู่พุ่มกับก็กำลังเดี๋ยวพี่ชาเดินไปนี้แล้วก็นี่ ผมก็ยืนอยู่ครับครับครับเขาก็กระทืบปัง
โอ้โห
อะไรเนี่ย
ทะลุปะเนี่ย
อะไรครับ เจ็บไหมพี่เจ็บสิ
เอากระหน่ำด้วยเท้าเลยใช่ไหมฮะ
พี่ก้อง
กระหน่ำไม้เท่านั้นแหละครับ
ออกไม้เท่านั้นนะพี่เอ็ม
บอกว่า ซ้อมซ้อมไม่ใช่เล่นจริงไม่ต้องขนาดนั้นบอกเชอเออขอโทษทีลืมตัวไปอะไรอย่างเงี้ย
คุณผู้ชมฮะเรียกว่านี่เราได้ความ professional จริงๆของนักแสดงทั้งสองท่านที่เป็นซูเปอร์สตาร์นะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะเราจะมีอีก2ท่านเช่นกันนะฮะมาเมาส์กันหน่อยนิดนึงดีกว่านะฮะทั้งคุณเกรซและคุณแมทนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับเปิดกองวิก3ครับ
ฮะ